สวัสดีครับพี่น้องครับ 19 มิถุนายนกรกฎาคมแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ จะเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พิธาจะถูกเสนอโหวตครั้งที่2นะ ถ้าไม่เกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าอะไรขึ้นมาเนี่ยพิธาก็คงจะดีไม่ดีนะ แต่เดิมเนี่ยก็คือบอกว่ายังไงก็จะไม่โหวตก็เราก็คาดหวังว่าคงจะแค่ไม่โหวต คนที่งดออกเสียงคนที่ไม่ประชุมไม่ทั้งหมดเนี่ยนะ ก็ จริงๆก็เป็นส่วนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังนะ ถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นแล้วก็ครั้งที่สองมาโหวตปกติแล้วก็ไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เราก็ต้องถือว่าสว นะเขาไม่เห็นด้วยในเชิงหลักการจริงๆนะยอมรับไม่ได้จริงๆ หรือถ้ามองว่าเอา ในเมื่อนะโจทย์ของฝั่งเขาเนี่ยคนที่เลือกตั้งสวมาเนี่ย บอกว่าต้องไม่ให้พิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมใช้คำว่าความจริงเลย เพราะว่าสิ่งที่สวแสดงออกมาเนี่ย มันชัดเจนเลยว่าเป็นอันธพาลทางการเมือง เป็นโจรนะมันจะปล้นอำนาจจากนะก้าวไกลเพื่อไทยแปลว่าการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยต้องถือว่าเพื่อไทยอยู่ในก้อนเดียวกันนะ ถ้าพิธาไม่ได้ก็แปลว่านะเพื่อไทยเนี่ย ความต้องการของเพื่อไทยและคนที่เลือกเพื่อไทยนะ ในการจะจัดตั้งรัฐบาลอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย ถูกปล้นไป การปล้นครั้งนี้ตอนแรกก็อ้าง112เดี๋ยวก็ขุดในเรื่องนะ ความมั่นคงบ้าง ขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามองแค่ว่า นโยบายเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ จ้องจะปลิดเขานะปิดเขาปลิดนะปลิดชีพทางการเมืองเขาเนี่ย โดยการยื่นฟ้องแล้วยื่นฟ้องแบบ นะ มีพิรุธอะ ชงเรื่อง ก่อนการเลือกตั้ง นะ ไม่กี่วันนะ พอมันชงไปแล้วอ้าว มันผิดเงื่อนไขเวลานักร้องมันทำงานไม่ละเอียด กกต.ชงเองอะ แล้วส่งในวันที่เขาเลือกนายก แล้วกกต.ฝ่ายศาลรัฐธรรมนูญก็จะมาตัดสินกันวันก่อนการเลือกตั้งหรือวันเดียวกับวันที่เขาเลือกนายก มันชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือการสมคบคิดกันปล้นอำนาจของประชาชน ที่มันกำลังโผล่ชัดเจนก็คือพฤติกรรมของเพื่อไทยนะผมจะไม่สรุปอะไรมากเมื่อคืนผมได้ให้สูตร จอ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 นะคือจอโจรจอเจ้า จอโจร ซึ่งวันนี้ทั้งภูมิใจไทยทั้งอะไรทั้งหมดพฤติกรรมจะปล้นนะ จะให้การเลือกนะการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่สำเร็จ มันชัดเจนมากก้าวเพื่อภูมิใจไทยเนี่ย นะ รัฐบาลครั้งนี้มันจะต้องเป็นให้ได้แล้วร่วมกับเพื่อไทย จอที่3คือ จอเจ้าสัวนี่อยู่ข้างหลังหมด ตัวที่มันโผล่มาช่วงหลังเมื่อคืนผมพูดไปก็คือจอจันทร์ส่องหล้า มันมี ประวัติศาสตร์มันมีการวิเคราะห์ โดยสื่อเช่นมติ ชนรายสัปดาห์ จอตัวสุดท้ายจอจีนนี่เขาอยู่ห่างออกไปนะ มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่เขานะ เขาครอบงำไว้แล้วครอบครองไว้แล้วแล้วก็ต้องการนโยบายที่จะเป็นคุณกับการ ครองประเทศไทยต่อไป5ตัวเนี้ย วันนี้มันจับไม้จับมือกันชัดเจนมากผมเนี่ยนั่งฟังข่าวเนี่ย เพื่อไทยนี่พิรุธเพียบนะ ทำท่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเห็นกันชัดเลย ครั้งนี้นะ เขามีตัวเล่นนะแล้วก็เขาพร้อมจะเล่นได้หลายทางเพราะเขาตกลงกันไว้แล้วเกมเนี้ยนะ ลูกแกะไม่รอดอ่ะ เพราะทางเดียวที่ลูกแกะจะรอดได้นะคือต้องทำให้สวนะ มันโหวตตามปกติ หรือต้องทำให้มันโหวตด้วยความกลัวด้วยความสำนึก ในบาปบุญคุณโทษ สำนึกในหลักการแต่ไม่มีใครไปทำอะไรสวได้เลย มันกลัวนะมันจะฟ้องกลับอะไรทั้งหมดเนี่ย โจทย์มันนะ ให้เรารู้ว่าไอ้สวเนี่ยไอ้ตัวที่มันปากโป้งมากๆเนี่ยคุณต้องทำให้มันปากโป้งต่อไปไม่ได้นะไม่ได้แปลว่าให้ไปฆ่าตายนะ ให้มันสำนึกว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ มวลชนนะคนที่เลือก14ล้านคนหายต่อมหมดนะ คุณไม่โผล่หัวขึ้นมาแสดงตัวเลยพวกนี้ถ้ามันเห็นว่าคุณไม่โผล่ตัวนะมันจะทำอย่างที่มันต้องการ นอกจากพิธาเป็นนายกวันนี้ไม่ได้แล้วถ้าเพื่อไทยเสนอโหวตมันก็บอกว่า มันวันนี้มันจะไม่ให้โหวตพิธาด้วยมันบอกว่าเสนอโหวตไปแล้วโหวตซ้ำไม่ได้แล้วคนที่ตัดสินว่าโหวตต่อได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ตัว พรรคร่วม8พรรค แต่มันคือทั้งรัฐสภาถ้ามันไปทางนั้นแปลว่ามันยก ระเบียบรัฐสภาเหนือรัฐธรรมนูญ ดูมัน ถ้ามันทำตรงนั้นสำเร็จปุ๊บเนี่ยนะ ทีนี้ต่อไปก็ไปเพื่อไทย พอถึงตอนโหวตเพื่อไทยเนี่ยมันชัดอยู่แล้วมันพวกนี้มันไม่ปิด มันบอกเลยว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่เพื่อไทยมันไม่เลือกให้ เพื่อจะเปิดทางให้เพื่อไทย นะครับไปสมสู่ ข้ามพันธุ์ นะ เพราะวันนี้เพื่อไทยเองก็ลำบากถ้าจะไปอย่างนั้นได้ต้องทำให้เห็นว่าจำเป็น เพราะนั้นเนี่ย ผมจำได้นะตั้งแต่ก่อนจะโหวตเนี่ย น้องโบนะ บอกเลยว่าการโหวตครั้งนี้จะมีการโหวต3ครั้ง พิธาไม่ได้เป็นนายกนะครับ และเต้มงคลกิจมันบอกเลยนะพิธาเนี่ย ไม่ติดคุกก็ต้องลี้ภัย นี่คือการเมืองนะ ที่ เราเห็นชัดอะคือหยามประชาชนนะหยามประชาชน มันปล้นนะ เรารู้ทิศทางของมันหมดมันไม่ได้ปิด มันย่ามใจมันไม่กลัวประชาชน ผมนะบอกแล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วประชาชนจะต้องเตรียมเอาไว้เตรียมกำลังพลเอาไว้ เพราะอะไรที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยคุณเป็นเจ้าของประเทศคุณเป็นเจ้าของอำนาจ มันเข้าไปอยู่ในสภามันกินเงินเดือนจากภาษีอากรของพวกเราทั้งหมด ร่ำรวยกันนะอนุทิน4,000 ล้านนะ ไอ้ธาดาก็เท่าไหร่ วันนี้ธรรมนัสเริ่มเข้ามาแล้ว มันอยากให้ฟังคลิปที่ผมพูดเมื่อคืนนะ วันก่อนนะ วันนี้นะ อยากให้คนไทยสรุปนะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นคุณอยากสงบคุณก็ยอมมันแล้วก็ไปประเทศเป็นยังไงก็เป็นไปก็อยู่ไปอย่างนั้นนะ แล้วถ้าคุณยอมมันครั้งนี้มันก็จะลุกคืบไปเรื่อยๆนะ ดีไม่ดีต่อไปก็คือ ตัดสิทธิ์การเมืองพิธาและคณะ มันเคยทำมาแล้วนะมันจะทำอีก เพราะการล่มสลายของก้าวไกลนะมันคือกำไรของเพื่อไทย คืออนาคตของเพื่อไทย ไม่มีใครมาปกป้องเพื่อไทยนะก้าวไกลนะ นอกจากประชาชน วันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยคือวันตัดสินอนาคตพวกท่านแล้วนะ วันนี้มันอาจจะยังไม่หักดิบมันแค่ไม่ให้พิธาเข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเราจะได้เห็นว่าแม้ว่านะ ก้าวไกลจะยอมให้เสนอเพื่อไทยแล้วนะเพื่อไทยมันก็จะมีพิรุธ มันบอกว่าต้องเอาพรรคอื่นเข้ามาแล้ว MOU เดิมเนี่ยต้องล้างให้หมด นี่สันดานเพื่อไทยจะได้เห็นวันนี้ ธาตุแท้เป็นอย่างไรเราได้เห็น ละครต่อจากนี้ไปมันจะเป็นบทบาทที่ บาดตาบาดใจพี่น้องมากที่สุด ขนาดผมเนี่ยปฏิบัติธรรมมาเนี่ยนะ ยอมรับเลยว่านะโทสะเนี่ยขึ้นเต็ม ก็ไม่ต้องพูดถึงละนะ โลภะนี่อาจจะไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะไม่ได้ปรารถนาไม่ได้มีส่วนแบ่งส่วนกินอะไร นะ ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนชีวิตผมก็เป็นแบบเดิมอยู่ที่อเมริกาเนี่ย แต่โทสะนี่แรงมาก นั่นก็แปลว่าโมหะนะความลุ่มหลงหลงในเรื่องของตัวตนของกู อะไรก็ยังมีอยู่การมาวุ่นวายเรื่องชาวโลกมันก็คือโมหะอยู่แล้ว แต่โทสะเนี่ยอยู่เต็มเลย คือถ้าผมเป็นขบวนที่นะเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย ปาณาติบาตเนี่ยผมต้องเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับตัวผมนะ คือมันทนไม่ได้จริงๆกับไอ้สิ่งที่เห็นกับหูกับตาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมวันนี้คงจะ ไม่ฟังดีกว่า นะครับหรือจะลองฟังแล้วก็นั่งสมาธิดูแล้วก็พยายามแยกพยายามไม่สนใจ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของคนไทยแล้วล่ะท่านจะยอมอยู่เฉยๆนั่งบ่นนั่งอะไรกันไปเฉยๆ แล้วปล่อยให้ไอ้คนไอ้โจรวันนี้ไม่ถึง500นะ บทบาทวันนี้ ในสภาเนี่ยสวไอ้ตัวที่เด่นๆเนี่ยมีไม่กี่ตัว ภาษานักเลงเขาใช้ว่าเชือดไก่ให้ลิงดูนะ เพราะฉะนั้นวันนี้แทนที่จะไปเล่นงานสสไปเรื่อยเปื่อยคุณต้องเล่นไอ้สวคุณต้องจัดการเล่นและจริงๆเนี่ยนะขบวนประชาชนเราอ่อนมาก จริงๆมันต้องมีนะขบวนประชาชนไปบีบพรรคการเมืองปลุกจิตสำนึกมันว่ามึงต้องรักษาเวที รัฐสภาของประชาชนเอาไว้เพราะพวกมึงเป็นตัวแทน ราษฎร โอ้นะ ชั่วร้ายกว่าที่คิด ไม่อยากจะคิดสงสารนะ เอาเป็นว่านะ เป็นเรื่องที่พี่น้องจะต้องคิดกันจริงจังแล้วล่ะว่าจะยอม ไอ้พวกโจรกบฏเหล่านี้ ไอ้พวกมาเฟียทางการเมืองเหล่านี้ ต่อไป หรือว่าจะบอกว่าพอกันที แล้วลุกขึ้นทำอะไร เพื่อให้นะสิทธิ ศักดิ์ศรีของประชาชน ได้รับการรื้อฟื้นคืนมา เพราะไม่อย่างนั้นก็แปลว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถูกข่มขืน ถูกจับเป็นตัวประกันไปเรียบร้อย และมันจะทำอย่างนั้นไปอีกยาวนาน ได้เป็นรัฐบาลปุ๊บต่อไปต่ออายุสวอีกอะไรอีกคนเหล่านี้ไม่มียางอายไม่มีสำนึก พี่น้องต้องกำจัดอย่างเดียวเลยล้มช้างนะ ถ้าพี่น้องไม่ล้มมันนะไม่ลุกขึ้นมาล้มมันนะ ก็ดร.เพียงดินก็น่าจะได้นะถึงเวลา นะวางมือทางการเมืองเสียทีเพราะว่า ลุ้นคนที่ไม่สู้เนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็เสนออะไรไปเนี่ยนะมันคนมันไม่ทำนะ เหมือนนักมวยอ่ะสอนเชิงอะไรให้หมดแต่ถึงเวลาไม่ชกไม่พร้อม แล้วก็แพ้ซ้ำซากเนี่ยปั้นต่อไม่ไหวนะดร.เพียงดินเนี่ย แต่ไม่อยากมาให้เสียกำลังใจนะตอนนี้ ไม่ใช่เวลาท้อแท้ มันคือเวลาที่คุณต้องโกรธ แล้วคุณต้องลุกขึ้นมาทำงาน แล้วอย่าทำงานแบบอ่อนปวกเปียกและเล่นตามเกมเขาอีก คุณเล่นตามเกมอย่างเดิมหวังความดีหวังความนะตรงไปตรงมามันไม่มีหรอก คุณเล่นกับมาเฟียเนี่ย นะถ้าวงการนักเลงมันฆ่ากันตายไปข้างหนึ่ง แต่ถ้าวงการอำนาจทางการเมืองอย่างที่พวกเราอยู่กันเนี่ย มันก็คือการทำให้คนที่มันทำชั่วเนี่ยคนที่มันปากสว่างย่ามใจเนี่ย มันสงบปากสงบคำ คุณจะทำอย่างไรก็ได้ ถ้าไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรมจรรยาและสิทธิมนุษยชนผมบอกไปแล้ว ต้องทำถ้าคุณไม่ทำก็ยอมรับเป็นทาสเป็นไพร่ต่อไปนะฮะผมพูดแค่นี้แหละนะสั้นๆนะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ